สวัสดีค่ะเพื่อนๆเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องสไปสิงคโปร์ by ปุ๋ย Channel ค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวนะคะเครื่องต้มไข่นะคะเพื่อนๆของ iHome เนาะตัวนี้นะคะเราได้มาตั้งแต่ตอนที่เราไปเที่ยวสิงคโปร์นะคะเพื่อนเราก็เลยซื้อมาเนาะแต่ว่าใน Shopee Lazada น่าจะมีขายนะคะเพื่อนๆวันนี้เราจะมารีวิวการใช้งานนะคะของตัว iHome นะคะเครื่องต้มไข่ใบนี้เนาะว่ามันจะใช้งานง่ายขนาดไหนนะคะเพื่อนเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ไม่มีเวลานะคะสำหรับคนไหนที่อยู่คอนโดหรือว่าอยู่บ้านก็แล้วแต่ค่ะถ้ามีเวลาจำกัดนะคะตอนเช้าเนาะที่เราจะรีบไปทำงานอะไรเงี้ยเราอยากจะกินไข่ต้มแต่เราไม่มีเวลาที่จะมาจุดไฟมาติดติดไฟนะคะติดเตาเพื่อที่จะต้มไข่นะคะเราก็จะสามารถใช้ไอตัวนี้นะคะเครื่องต้มไข่ซึ่งมันประหยัดเวลานะคะแล้วก็รวดเร็วมากขนาดที่เราต้มอยู่นะคะเราก็สามารถจะไปทำภารกิจส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ค่อยกลับมาดูได้นะคะมันจะเออมันจะทำให้เราแบบว่าสะดวกสบายยิ่งขึ้นเนาะตัวนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการใช้งานให้เพื่อนๆดูนะคะ
ค่ะอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับต้มไข่นะคะก็มีไข่ไก่เจ็ดฟองเครื่องต้มไข่นะคะเกลือแล้วก็น้ำเปล่าค่ะ ค่ะขั้นตอนการทำก็ง่ายๆนะคะเริ่มจากเปิดฝาค่ะเปิดฝาออกเนาะแล้วก็เราก็จะใส่น้ำลงไปนะคะ โดยใช้กรวยอันนี้ค่ะกรวยตักน้ำเนาะเราก็จะใส่น้ำลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย เราก็จะกะดูนะคะว่าปริมาณน้ำนะคะก็ให้อยู่ในบริเวณที่บริเวณขอบนะคะ บริเวณขอบไม่ให้ล้นไม่ให้ล้นออกมานะคะเพราะว่าเวลาน้ำเดือดเนี่ยค่ะบริเวณบริเวณขอบตรงนี้ค่ะเพราะว่าเวลาน้ำเดือดนะคะน้ำจะเดือดค่อนข้างแรงเนาะ จากนั้นเราจะใส่เกลือลงไปค่ะใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ เวลาที่ไข่สุกอะค่ะจะได้แกะง่ายๆนะคะเปลือกไข่จะได้ไม่ต้องติดค่ะไม่ต้องติดไข่จากนั้นเราจะใส่ถาดรองลงไปค่ะ ถาดรองนี้นะคะจะใส่ไข่ไก่ได้ทั้งหมดเจ็ดฟองค่ะเราจะต้มได้ทีละครั้งละเจ็ดฟองค่ะ เราก็จะใส่บริเวณ ก้นไข่นะคะลงไปเนาะ ลงไปตาม ปุ่มอะค่ะเป็นร่องอยู่นะคะเจ็ด เจ็ดร่องค่ะ เราก็จะใส่เข้าไปเลยค่ะ ใส่ไปเลย นี่นะคะใส่เข้าไปเลยค่ะ นี่นะคะครบเจ็ดฟองแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาค่ะ ค่ะหลังจากที่เราปิดฝาแล้วนะคะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะจะมีรูนะคะรูระบายไอน้ำตรงนี้ค่ะรูเล็กๆนะคะ เนี่ยนะคะ ตอนนี้ไข่ของเราก็จะเดือดมากๆแล้วค่ะ ทิ้งไว้สิบนาทีเนาะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะคะ
ค่ะ ตอนนี้ไข่ของเราก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ปอกเปลือกนะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะว่าสุกแล้วจะเป็นยังไงเนาะ เราใช้เวลาทั้งหมด สิบ นาทีนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลย เปิดฝาก่อนนะคะ ตอนนี้ไข่ร้อนนิดนึงนะคะ มันเพิ่งสุกเนาะ เราก็จะใช้อุปกรณ์ช่วยก็คือใช้ที่คีบนี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาแช่ในน้ำค่ะ แช่ในน้ำเย็นแบบนี้นะคะ เอาไปแช่ลงไปทั้งหมดเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ เนี่ยนะคะ น้ำก็ยังจะไม่ยุบมากเท่าไหร่ค่ะ เราใส่น้ำไปเต็มประมาณตรงนี้นะคะ แล้วมันก็จะเดือดเดือดขึ้นมาเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เวลาสุกแล้ว
นี่นะคะ เราก็จะมาแกะกันแบบนี้เนาะ ค่ะ เราใส่เกลือลงไปนะคะ จะสังเกตได้ว่าไข่จะปอกง่ายค่ะ จะไม่ติด เปลือกไข่จะไม่ติดกับเนื้อไข่นะคะเพื่อนๆ ก็จะแกะง่ายมากเลย สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีเวลานะคะ มีเวลาค่อนข้างจำกัดเนาะ หรือว่าคนไหนที่มีลูกนะคะ มีลูกเล็กๆ ไม่ค่อยมีเวลาก็สามารถใช้เครื่องต้มไข่ได้ค่ะ ก็จะช่วยทุ่นเวลาของเรา ได้อีกเยอะเลยค่ะ นี่นะคะ ไข่ของเราก็สุกแล้ว น่ากินมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะชิมให้เพื่อนๆดูนะคะ ชิมแบบสดๆแบบนี้เลยค่ะ นะคะ อืม เนี่ยของเพื่อน ไข่แดงสุกกำลังดีค่ะ อันนี้เราใช้เวลาทั้งหมด สิบนาทีนะคะ ก็จะได้ไข่ออกมาประมาณนี้เลยค่ะเพื่อน มันไม่ได้แข็งมากเนาะ อืม อืม อร่อยมากฟินมากค่ะเพื่อนๆ ลองไปทำดูนะคะ สำหรับคนไหนที่สนใจนะคะ เครื่องต้มไข่เนาะ ของยี่ห้อ iHome ตัวนี้นะคะ คิดว่าใน Shopee Lazada น่าจะมีขายค่ะ ลองไปหาข้อมูลดูนะคะ วันนี้ขอจบ รีวิวเครื่องต้มไข่นะคะ เพียงแค่นี้เนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอตัวไปกินไข่ต้มแสนอร่อยก่อนนะคะ บ๊ายบาย